ค่ะ สวัสดีตอนแดดเปรี้ยงๆนะคะ ตอนนี้พี่เพ็ญอยู่ที่ สวนมันเทศนะคะ จะบอกความเป็นไปเป็นมาของแปลงนี้นะคะ คือตอนแรกพี่เพ็ญปลูกเนาะแล้วทีนี้ระบบน้ำยังไม่เสร็จพี่เพ็ญปลูกก่อนเสร็จสับทีนี้ กำลังเปิดน้ำได้เที่ยวเดียวค่ะ ระบบน้ำมีปัญหาปุ๊บ ต้นมันเทศก็แห้งรอที่จะ น้ำจะมา ทีนี้กว่าพี่เพ็ญจะซ่อมน้ำเสร็จ กว่าพี่เพ็ญจะ ได้เปิดน้ำใหม่ก็เป็นอาทิตย์อะค่ะ ทีนี้ ด้วยความที่มันดินมันแห้งมากๆอะค่ะ ยอดพันธุ์ก็เลยตายทีนี้ระหว่างร่องเนาะก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตายทีนี้พี่เพ็ญไม่รู้จะทำยังไงเนาะพี่เพ็ญก็เลยมาซ่อม ก็มาซ่อมอาทิตย์ต่อไปอีกเท่ากับว่า ลงรถแรกกับรถที่สองต่างกันเกือบ2 อาทิตย์อะค่ะ ผลที่ตามมาปัญหาที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟัง นี่ประสบการณ์เลยนะคะ ว่าการปลูกมันเทศนะคะ ถ้าเกิดมัน ถ้าต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งต่ำกว่า 3-4 วันเนี่ย ไม่ต้องไปซ่อมแล้วค่ะไถทิ้งแล้วปลูกใหม่ได้เลย เชื่อพี่เพนเนี่ยประสบการณ์มันจะค่อยสอนพี่เพนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้เดี๋ยวพี่เพนให้ดูนะ เนี่ยค่ะ พี่เพนมาดึงแล้วเนาะ นี่มาดึงแล้วก็ ตรงเนี้ย หัวมันแก่แล้วค่ะ หัวมันได้ขนาดแล้วเห็นไหม นี่ หัวมันได้ขนาดขายแล้วค่ะ แต่ว่า <laughs> ไอ้ที่พี่เพนเพิ่งซ่อมไปอะค่ะ มันยังไม่ไปถึงไหนเลย เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหม นี่แหละคือปัญหา เนี่ยไอ้ตรงที่พี่เพนดึงดึงดึงเนี่ยคือตัวที่ได้ขนาดแล้วค่ะ ได้ขนาดขายแล้วเห็นไหมคะ แต่ไอ้ตัวที่ซ่อมค่ะ เดี๋ยวให้เห็นชัดเจนคือพวกนี้ค่ะเนี่ย นี่คือตัวที่เพนซ่อมใหม่เนาะมันเพิ่ง น่าจะลงหัวประมาณ เนี้ยค่ะ ประมาณแม่โป้งอะค่ะ ก็เลยเป็นปัญหาเลยทีนี้พี่เป็นเลย ยากเลย ทีนี้ก็ต้องมา แทนที่จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันเนาะ พี่เพนก็ต้องมาขุดเอาออกอะค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยพี่เพนได้ขุดไปแล้วเห็นไหม นี่ พี่เพนเปิดน้ำแล้วก็เอามือจกจกเอาเลยค่ะ <laughs> สุดยอดเลยเห็นไหมนี่ ซึ่งไอ้ต้นที่ซ่อมไปอ่ะ มันเพิ่งจะเนี่ยค่ะ ดูดิ มันเพิ่งจะแตกกิ่งก้านสาขาเลย นี่คือปัญหาของการทำเกษตรที่ บางอย่างคิดว่าขนาดว่าเรามีประสบการณ์ทำมาหลายปีแล้วนะคะ เราก็ยังเจอปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูที่เจตนาเราดูที่ความตั้งใจของเราเนาะเห็นไหมคะ ไอ้ที่ซ่อมกำลังสวยงามเลยค่ะ ยิ่งตรงนี้ดินแห้งมากเลยตายเกือบหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตัวที่ขุดแล้วก็นี่แหละ ประสบการณ์อันใหญ่หลวง จำไว้เลยค่ะ คุณเป็นขา ต่อไปนะคะ ก็คือถ้าเกิด มีปัญหาปุ๊บทำไม่ได้พร้อมกันปุ๊บก็นั่นแหละค่ะไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ไถทิ้งเลยค่ะปลูกใหม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเป็นให้ดูตรงที่มันแตกยอดอ่อนใหม่ๆเนาะ อยากแล้วพี่เพ็ญ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเดินข้ามร่องมานิดหนึ่งนี่ค่ะ ที่ซ่อมใหม่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง เห็นไหมคะ นี่ที่เราซ่อมใหม่ เห็นเลยค่ะว่าเขาโตไม่ทันกัน ก็เนี่ยฝากเป็นประสบการณ์เอามาแชร์กันเนาะ ถ้าใครคิดจะเริ่มทำหรือทำอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวส้มโอกินาวานี่มันจะเร็วมากเลยค่ะประมาณ85วันเนาะ ต่างกันแค่นิดเดียวอะค่ะความแตกต่างมาเลย อันนี้อาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะคะเอามาบอกต่อ ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเพิ่งลงหัวเท่าแม่โป้งเหมือนพี่เพ็ญว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องเดินดู เนี่ยค่ะลักษณะแก่ก็คือเนี่ยตัวนี้คือตัวที่ออกดอกก็คือน่าจะมีหัวแล้วค่ะเนี่ยวิธีสังเกตเนาะ และไอ้ต้นอ่อนๆที่เพิ่งแตกเนี่ยค่ะเพิ่งแตกใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็คือต้นที่พี่เพ็ญซ่อม เดี๋ยวพี่เพ็ญให้ดูถึงความแตกต่าง แดดมันก็จะสะท้อนนิดนึง เนี่ยค่ะอันนี้เพิ่งซ่อม เดี๋ยวก็ต้องเดินดูเนี่ยนะ รู้สึกว่ามันจะ ตอแตนิดนึง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะค่ะสวัสดีจ้า